สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดวันนี้พี่มินพามาอัปเดตบ้านสวนของสิบสี่ อันนี้เราพามา ดูหน้าแปลง แปลงที่ยังว่าง แปลง เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขายหมดแล้ว แปลงนี้ยังเรายังยังขายอยู่เหลือแปลง อันนี้ที่ยังขายอยู่ณวันนี้แล้วก็โปรโมชั่นดีที่สุดก็คือ วันนี้เราขายราคาตารางวาละเจ็ดพัน วันสุดท้ายของของเดือนกันยาที่เราประกาศขายมาก็คือเรามีโปรโมชั่น โปรโมชั่นอันนี้หมดวันนี้แล้วนะใครสนใจ ที่ดินบ้านสวนของทิพย์ศรีในแนวสวนเกษตร บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ก็คือ ลมพัดฝนใกล้จะตกด้วย อันนี้ ลูกค้าสื่อตะวัน เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเขามาใช้ประโยชน์และ วาง วางดาวห้าหมื่นปุ๊บ แต่ต่อแป้งเขาก็ใช้ประโยชน์ได้ทันทีถ้าใครที่สนใจ ที่ดินบ้านสวนของทิพย์ศรี อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ถ้า วางจองวันนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทันทีเหมือนกัน แล้วเราก็มาขุดบ่อ ถมดิน ล้อมรั้วปลูกต้นไม้ได้ทันทีเหมือนกัน อันนี้เนี่ย เราใช้เงินห้าหมื่นในการจองแล้วก็เรามาใช้ประโยชน์ ก็คือ สามารถ ทำธุรกิจต่อได้เลย ถ้าใครที่สนใจที่ดินบ้านสวนของทิพย์ศรี ก็ติดต่อพี่มินมาได้นะเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ ถ้าเป็นกำลังใจให้กันก็ กดติดตาม วันนี้พี่มินก็ขอบคุณมากจ้าสวัสดีจ้า